นี่นะครับวันนี้มาส่งมอบรถนะครับให้กับคุณชวีวันนะครับผม
โอ้ ย ชื่อ โอ้ยเนาะ
อ้าวนี่แค่การซ้อม
อ่ะฮะ
เราให้บอกให้เขาฟังคร่าวๆว่ารถเรา ได้จองทุกวันออกไปทุกวัน
ใช่
ส่งมอบให้ลูกค้าทุกวันแบบนี้เลยที่
ค่ะ อย่างเช่นคันนี้ก็รอเจ้าของมาจองอยู่
นะครับที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาพานทองชลบุรี
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ เอาเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้
<laughs> วันนี้เราพามาดู
เอา ไว้มอบให้ลูกค้า
ใช่แล้ว
อ่ะฮะ มาวันนี้เรามากับคันนี้เลย
ครับ
นะคะมีโปรดีๆมาบอกด้วย
โปรดีๆเอาโปรก่อนใช่ไหม
ใช่
โปรดีๆก่อนปีใหม่ยังไงจ๊ะ
ใช่ ค่ะก็คือ ออกรถวันนี้นะคะเครดิตดีรับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษ 0% ตลอดระยะเวลา1
ครับ
ปีเต็มๆเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะหรือว่าท่านใดจะเลือก
หรือว่าจะเลือกรับได้
รับเป็นนะครับผมดอกเบี้ยนะครับสุดพิเศษ
ค่ะ อ่ะฮะ
ตลอดอายุสัญญาเลยก็ได้นะครับ
ใช่ นะคะ
ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาพานทองชลบุรีนะครับผมนะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ วันนี้เราพามาดูคันนี้เลย
เอาเดี๋ยวฟึ่ง แนะนำตัวเราก่อน
ฮะ อ๋อเหรอ
เมื่อกี้ชวีวันไม่ใช่นะ
อ๋อเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อชวีวันนะจ๊ะ
ไม่ใช่คนละคนคนละคน <laughs> สวัสดีค่ะหนูอังเด็กซีดค่ะ
สวัสดีครับผมทอฟฟี่ผ้าม่านกั้งนะฮะ อ้าวมากันเช่นเคยวันนี้มากับรถที่อยู่ข้างหลังเราก็คือ
ใช่ Mitsubishi Triton
แทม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 รุ่นอะไรเจ๊
ตัวนี้นะจ๊ะ GLS นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เครื่องใหญ่ๆฮึ่มๆกันเลย
ปี 2017 นะครับราคาเต็มอยู่ที่
ใช่แล้ว 599,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
โอ้โห
จัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วคันนี้
เรียกได้ว่าเป็นตัว limited เลยนะจ๊ะ
ใช่
เป็นตัวเฉพาะเลยนะ
อ่ะฮะภายนอกว่าสวยแล้ว ภายในสวยยิ่งกว่า
แล้ววันนี้
อ่ะฮะ
เราพาไปดูภายนอกภายในกันดีกว่าเจ๊
ใช่แล้วนะคะเอามาดูกันที่ ส่วนแรกเลยด้านหน้าเลยนะคะกับกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
จาก Mitsubishi ละกันนะคะ พร้อมกับนี่เลยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยสำหรับคันนี้
ถือว่าเขาเป็น ไม่ได้เช้งของเขามาใหม่แล้วนะเป็นเช้งใหม่แต่ว่าเป็นเช้งใหม่ของปี
อ่ะฮะ
2017 นะ
17ยังไม่ใช่ใหม่ล่าสุด
ก็คือ ใช่ยังไม่ใช่ใหม่ล่าสุดคือใหม่ของปีนั้นนะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วนะคะอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็นี่เลยสำหรับไฟหน้าของเราจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ นี่เลย
ตัวนี้มี daytime ไหมเนี่ยเจ๊
อ่ะสำหรับคันนี้มี daytime running light มาให้ด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้ว
ก็ มาดูด้านข้างกันต่อเลยแล้วกันนะคะ คันนี้ ติดซุ้มล้อมาแล้ว นี่นอกจากนี้ไม่พอ แม็กนะคะ
เป็นอลลอยด้วยนะจ๊ะ
แม็กอลลอยสีดำนะจ๊ะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เราเอามา
เท่ๆดุๆเลยคันนี้
จาก เจ้าเก่ายังไงเราก็ขายอย่างนั้นเลยนะ
อ่ะฮะ
แล้วไม่ได้ไปปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับตัวนี้เดิมๆทั้งเครื่องทั้งพวก
ค่ะ
ตัวรถเลยนะครับ
อ่ะฮะมาต่อที่กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ตัวนี้เป็นตัวสูงก็จะมีบันไดให้ บันไดให้เหยียบขึ้นได้
บันไดไว้ขึ้นชั้น2ครับผม
ไม่ใช่ชั้น2แบบบ้านนะคะ อันนี้ชั้น2ของรถ <laughs> อ่ะมาดูมือจับนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะพร้อมกับนี่เขาเรียกอะไรนะ
ครับ ไหนอะ
เขาเรียกอะไรนะ
เป็นตัวไอ central lock เป็นกุญแจแบบนี่ไง immobilizer
เนี่ย <laughs> ขออีกรอบขออีกรอบ
immobilizer
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs>
อย่าถามบ่อย เดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิม
นะคะอ่ะมาดูข้างหลังกันบ้างแล้วกันนะคะ
ครับ
มาเลย
อันนี้แค่ภายนอกนะ อันนี้แค่ภายนอกนะ <laughs> ยังไม่ไปภายในนะ
อันนี้ภายนอกภายนอก
ภายในนี่คือหรูหรากว่านี้อีก
ใช่
นั่งข้างในมาเมื่อกี้
อ่ะฮะ
นึกว่ารถสปอร์ตคันหนึ่งใช่ปะ
ใช่นะคะอ่ะ แล้วก็คันนี้พิเศษตรงที่นี่เลยมีกล้องมองหลัง
ครับ
เวลาถอยอ่ะไม่ต้องกลัวว่าจะชนอะไรก็มองดูจากหน้าจอข้างในได้เพราะว่าข้างนอกข้างในจะมีหน้าจอให้ดู
อืม ครับ ใช่ครับ เราอุบไว้ก่อนเราอุบไว้ก่อนแล้วพูดแล้วเราว่าไปดู
อะไรเหรอ นะคะ มือจับตรงฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ
ครับ
พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะตรงนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะมีกันชนท้ายใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว
กันชนท้าย เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดูหน่อยหนึ่ง
นะคะ
เราให้ดู
เนี่ย
โอ้นะครับ เราให้ดูหน่อย
ถือได้เปล่าวางก่อนก็ได้นะป้ายอ่ะ
เอาเหรอ ไม่รู้นึกว่าจะให้ส่งมอบอยู่ตลอดเวลาเลย
นะ
เพราะว่ารถเราออกอยู่ทุกวันนะครับ
นี่
นี่
นะคะ
เห็นไหม อันนี้ก็คือร่องรอยการใช้งานก็คือทั่วไปนะครับผม
ค่ะ ใช่
แต่ว่าวันที่ท่านมารับรถเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ใหม่เอี่ยมกริบทั้งทำความสะอาดทั้งเปลี่ยนถ่าย
ทำ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เปลี่ยนให้
ที่นี่ โอเค โอเค
<laughs> มาดูข้างนอกละภายนอกละ
ครับ
เรามาดูข้างในกันดีกว่า
มา
นี่ เปิดเข้ามาจ้าคันนี้4 ประตูนะจ๊ะ
เดี๋ยวเปิดประตูให้ เดี๋ยวเปิดประตูให้นี่ โอเค
อ่ะ
เข้าไปนั่งเลย เข้าไปนั่งเลย
ขึ้นมาเลย นี่
โอ้โห
คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
นี่เลยเกียร์ออโต้แบบว่าผู้หญิงก็ขับง่ายสบายๆใช่
อ๋อ เมื่อกี้เจ๊ลองขับมาอยู่นะ ขับง่ายมาก
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้า
ครับ
นี่ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen
อืม อืม
ให้นะคะ สามารถเปิดแบบว่าวิทยุ AM FM ได้ใส่แผ่น CD ได้
ครับ
เสียบ micro SD card ได้ด้วย พร้อมกับคันนี้มาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือปรับอุณหภูมิตรงนี้ ขับมาเมื่อกี้บอกเลยคือแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ
อ๋อเพราะว่า
เหมือนกับอยู่เมืองนอกกันเลยทีเดียว
มันเป็นเกียร์ออโต้ไง ฮะ
นะคะ ตัวนี้ก็คือท็อปสุดละ ก็คือเป็นแอร์ดิจิตอลให้ละ
อ้าวก็รุ่ นอัน
อัน
<laughs> ก็รุ่น limited นะ
อัน
ก็ limited ก็คือไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครยา
นะ นะคะ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็จะมีปุ่มแบบว่าปรับ
cruise control ด้วย ล็อกความเร็ว
ปุ่ม ปรับต่างๆให้
ครับ
เรียบร้อย ไม่พอกระจกมองหลัง
ครับ
ก็เป็นแบบว่ากระจกปัดตัดแสงอัตโนมัติเป็นออโต้
ปรับแสงอัตโนมัติ เวลาอยู่โหมดตอนกลางคืนมันก็จะปรับแสงของเขาเอง
ใช
ตอนก่ลางวันก็ปรับ
นะคะ
ให้ตาเราไม่แบบ
อ่ะฮะประมาณว่าแบบว่าถ้ากลางคืนอ่ะ
อะไรอะ ถนอมสายตาเรา
มีรถแบบว่าสาดไฟมา
ครับ
กระจกตัวนี้จะตัดแสงให้อัตโนมัติ
ครับผมจะได้ไม่เลี่ยมตา
<laughs> ภาษา <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็นแผงบังแดดปกตินะคะ
ข้างบนกันบ้าง ครับ
ให้มา พร้อมแล้วก็มีไฟนี่เปิดให้ดูเลยใช่อันนี้ก็จะ
ไฟสองที่นะมีตรงข้างหน้าแล้วก็มีตรงกลางด้วย
เป็น ที่เก็บแว่นตา
ครับมีตรงกลางเท่านั้นยังไม่พอครับ
นะ นี่เลยนะคะ
นะข้างหน้าว่าสุดเยอะ
จ้ะ อ่ะฮะ
มาดูข้างหลังอันนี้กระบะหรือรถตู้ครับเนี่ย
มีอะไรบ้างคะข้างหลัง ยังไงคะ
นะฮะ เขามีจอมาให้ด้วย
ว้าว
นี่เห็นไหม
เปิดสิเปิดเป็นเปล่า
นี่เขามีจอเป็นยังไง
นี
โอ้โห่ มีจอ
สำหรับแบบว่าดูหนังฟังเพลง
อ้าวดูหน้าจอข้างหน้ามันอยู่ไกลอ่ะ
ใช่ คนข้างหลังมองไม่เห็นหรอก
เราอยากดูเนี่ย
ดูข้างหลังเลย
นี่ก็นั่งอยู่ข้างหลัง
จ้ะ
ก็ดูจอมีจอเปิดไฟไปด้วย
อ่ะฮะ
มีโหมดปรับได้เมนู ไม่ธรรมดานะครับทุกท่านราคาแค่
นะคะ 599,000 บาทค่ะ
โอ้โหแล้วได้ตัวท็อปตัว limited ขนาดนี้ไปนะครับ
ใช่ไม่พอนะ เบาะเนี่ย เบาะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะ
เบาะปรับไฟฟ้า
ใช่
ข้างคนขับใช่ปะ
ใช่แล้ว
แล้วนะยังหุ้มหนังมาด้วยครับหุ้มหนังมาทั้งหมดเลยนะครับข้างในเป็นโทนดำนะครับเป็นโทนดำสวยงามเลยนะครับมี
นะคะ ใช่นะคะ
โอ้โห
ได้คันนี้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอน
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
คุ้มจริงๆค่ะ คุ้มจริงๆคันนี้ก็คือแบบว่าได้ครบแล้วคันนี้
แล้วบอก ครับ แล้วบอกเลยว่า รถที่ออกจากโอเคคาร์เซ็นเตอร์ทุกคันนะครับไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อ
ไม่มีจ้า
หรือว่าชนหนักแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันแน่นอน
ใช่นะคะ
อย่างคันนี้นี่ที่ผมดูตรวจสอบดูแล้วกับเจ๊อังแล้ว
คันนี้ก็รถบ้านแท้ๆนะคะ
รถบ้านแท้ๆ
จ้ะ
ซื้อต่อมาจากคนเก่าแล้วก็มาขายเลยนะครับเราไม่มีการปรับแต่งเรามีแค่การเพิ่มเติมก็คือทำความสะอาดให้ดูเหมือนใหม่อยู่ตลอด
อ่ะฮะ ใช่
นะครับผม
นะคะ
เราทำความสะอาด เที่ยงเช้าเย็นนะครับ3เวลากินข้าวเสร็จก็มาทำ
โอ้อันนั้นก็
กินข้าวไปด้วยก็ทำไปด้วย <laughs> เอาก็เพื่อความสบายใจให้ลูกค้าไงทุกคันอย่าลืมนะครับผมออกรถที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
บ่อยเกินอันนั้นก็บ่อยเกิน ค่ะ
ได้รถมือสองเหมือนรถ มือหนึ่งไปเลยนะครับวันนี้อันนี้พูดจริง
นะคะ
ไปเจ๊โอเคยังเนี่ย
มา ลงข้างล่าง
ไป
เรามาสรุปคันนี้กันเลยแล้วกัน
เห็นคนแบบทักเข้ามาเยอะเลยมากเลยว่าสนใจเป็นกระบะส่วนมากออกเป็นกระบะผมอยากให้ออกคันนี้จริงๆนะเมื่อกี้จากที่
นะ ค่ะ สวย สวยจัดสวยจัด
ลองขับมารีวิวเป็นไงบ้าง
โอ้ยขับง่าย ขับสบาย ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยขับได้แบบ
ออโต้ด้วย ออโต้ด้วยใช่ปะ
ใช่
แล้วก็มีเวลาถอยก็ไม่ต้องไปแบบเปิดกระจกแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ไม่ต้องแบบว่าคอยชะเง้อแบบ
เขามีกระจกเขามีไอ้กล้อง
มีหน้าจอให้ดู
มีหน้าจอมีกล้องให้ด้วยข้างหลังไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ใช่นะคะ อย่าลืมละกันสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ
ครับ
สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า
ที่เบอร์
จองได้
ครับ
โทรจองได้
โอนจองว่าอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นอะไรไม่รู้
<laughs>
โอนจอง 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็วันรับรถนะครับก็เราคืนเงินจองเต็มจำนวนนะครับ
จ้า อ่ะฮะ ค่ะ
สอบถามนะครับมีเบอร์โทรสอบถามได้เบอร์เดียวเลยนะครับ 085-233-2319 ย้ำ
เบอร์อะไรคะ
085-233-2319 19 นะครับแล้วก็ฝาก
ค่ะ
เพจ Facebook เราด้วยนะครับศูนย์รวมรถยนต์มือ2โอเคคาร์เซ็นเตอร์พานทองชลบุรีนะครับผมท่านใดที่อยู่ใกล้เรือนเคียงก็แวะเข้ามาดูที่เต็นท์ได้
ค่ะ โอเคค่ะเซ็นเตอร์ เข้ามาดูได้
นะครับหรือว่าอยู่ไกล
ค่ะ อือฮึ
ไม่สะดวกมาก็ inbox เข้ามา
ได้
เรามีแอดมินพร้อมทำหน้าที่ตอบอยู่นะครับเท่านั้นยังไม่พอเลยมีของฟรีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลว
ค่ะ อ่า ใช่
นะครับผมท่านใดที่อยู่ไกลไม่สามารถมาเซ็นไฟแนนซ์ได้เราไปเซ็นให้ถึงที่
ค่ะ อ่า
วันรับรถ ไม่สามารถมารับได้เราไปส่งให้ถึงที่โอเคนะครับผมที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์มีทั้งหมด
ไปส่งให้ได้ นะคะ
6 สาขาทั่วประเทศครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ๊อังนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านด้วยนะครับราคาเต็มแค่ 599,000 บาท
ค่ะ 99,000 บาทจ้า
รับรองว่าได้รถดีนะครับได้รถมือ 2 เหมือนรถมือ 1 อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้
อ่ะฮะ ขอตัวลาไปก่อน
พวกผมสองท่าน เนี่ยตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาเจ๊อังไปซิ่งก่อนนะ ได้ยินว่าขับ มัน
สนุก
ไป แล้ว
ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้วทุกท่านเอ้ย
ไอ้นั่นเราไปไหนกุญแจใหญ่เราไปไหน ไปไปไป ไปไป ไปแล้วนะไปแล้วนะไปเที่ยวบางแสนกัน